อ่านเสร็จแล้วเขาก็ไปถามว่ารู้สึกยังไง กับ เรื่องความรักที่มิติ เห็นด้วยแต่ไม่เห็นด้วยใน มิติที่หนึ่ง เห็นด้วยแต่ไม่เห็นด้วยในมิติที่หนึ่ง พูดอย่างนี้อาตมาก็รู้ภูมิของอาจารย์ป่วยแล้ว นะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องตื้น มันเป็นเรื่องลึกซึ้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเข้าใจกามสุขัลลิกะ ที่เป็นของหลอกอันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ป่วยยังจะต้องมีรถมีเรื่องมีอันนี้อยู่ ก็นี้เอาเถอะเรื่องอื่นก็ดีเพราะฉะนั้นเข้าใจความรักที่ยิ่งใหญ่ไปนี้อาจารย์ป่วยมีเยอะ ในเรื่องความรักที่ เพื่อมนุษยชาติเพื่อเกื้อกูลเพื่อสังคมฐานของความรักมิติพวกนี้ของอาจารย์ป่วยสูงอยู่ แต่ในฐานที่หนึ่งอาจารย์ป่วยยังไม่สมบูรณ์ สมาธิยังไม่เต็มนะ นอกจากไม่เต็มยังบอกว่าไม่เห็นด้วย ไปปฏิเสธเรื่อง กาม จริงเราไม่ได้ปฏิเสธการสืบพันธุ์ แต่เราปฏิเสธที่ลึกซึ้งตรงที่ไปเสพรส อันนี้แหละมันลึกซึ้งที่ไม่ใช่คัมภีรา ที่คนจะทุตสาธุรนุโพธา ที่จะ รู้ตามไม่ได้ง่ายเห็นตามไม่ได้ง่าย เข้าใจด้วยไม่ได้ง่ายๆก็เข้าใจเอาละผ่านนะมิติที่สอง พันธุ หรือปิตุปุตตานิยมพ่อแม่ลูก ความรักที่เผื่อแผ่แค่นี้แคบ กว้างขึ้นไปอีกตอนนี้ก็ดีขึ้นญาตินิยม ญาตินิยม หรือโคตระ ญาตินิยมหรือโคตรเป็นญาติเป็นโคตร เป็นตระกูลเป็นญาติต่างๆก็กว้างขึ้นถือว่าเป็นสายเลือดเป็นตระกูลเป็นเผ่าพันธุ์ ก็เกื้อกูลช่วยเหลือได้ ถ้าไม่ใช่สายเลือดจริงๆไม่เอา ช่วยกันน้อยถือเป็นคนอื่น ความรักถือเป็นคนอื่น นี่เป็นสายเลือดนะ ช่วยเกื้อกูลมีจิตอย่างนี้จริงๆมีจิตอย่างนี้ใช่ สายเลือดเป็นเผ่าพันธุ์ยังเป็นคนจีนเงี้ยโอ้ยโคตรเขาตระกูลเขานี่เขาสอนกันต้องเกื้อกูลอยู่ที่ไหนต้องช่วยกันอะไรอะไรซึ่งมันก็ดีทางสังคมศาสตร์นะ ดีทางสังคมศาสตร์ส่วนหนึ่งไม่ใช่หมดแต่มันแคบ มันไม่สากล เพราะฉะนั้นสูงไปกว่านี้มิติที่สี่ เป็นมิตรเป็นสังคมเป็นชุมชน นอกจากญาติแล้วสังคมเป็นมิตรเป็นสังคม เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน มวลเป็นญาติ พระมากขึ้นแล้วเป็นนอกจากจะเป็นญาติก็เป็นมิตร รวมตัวกันเข้าเป็นกลุ่มหมู่ก็เป็นชุมชนเป็นสังคมขึ้นมา นี่เรียกว่าสูงขึ้นความรักหรือว่าความเผื่อแผ่หรือว่าการจะให้หรือว่าการจะเอื้อมเอื้อไปเกื้อกูลไปช่วยเหลือไปมีอะไรซึ่งบอกแล้วว่าความรักคือการให้การสัมพันธ์กันแล้วก็ให้ ฟังดีๆนะเงื่อนไขที่อาตมาตั้งนิยามลงไปว่าความรักคืออะไรความรักคือความสัมพันธ์ที่ให้ แต่กามนิยมเนี่ยมันไม่ใช่มันเอา มาเสพมันเอามาติดมันเอามาปรุงแต่งเอา บำเรอกู นะพอมาเป็นญาตินิยมพอไม่ใช่พันธุนิยมปิตุปิตานิยมก็ให้แก่ลูกกันบ้างเริ่ม พอมีญาติมีญาติมีโคตระ มีโคตรมีตระกูลสายเลือดก็ แต่ตีกรอบไปส่วน ถ้าสูงขึ้นไปเป็น มิตรสหายเป็นสังคม เป็นชุมชนเป็นหมู่คนขึ้นมากลุ่มหมู่ขึ้นมาก็ดีขึ้นเพื่อแผ่เครื่องกว้างกว้างกว้างเกื้อขึ้นมันเป็นจิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณจริงๆเลยเป็นลักษณะของความรัก ถ้าเข้าใจความรักคืออะไรอีกก็นั่นแหละมันมีความรักอันนั้น เอื้อมเอื้อเกื้อกว้างยิ่งขึ้น มันเอื้อมออกไป เอื้อเอื้อมออกไปเอื้อเอื้อเฟื้อเจือจานมันเกื้อมันไปเอื้อหรือเกื้อมันไปเกื้อกูลมันไปช่วยเหลือมันกว้างขึ้นไปเรื่อยๆมันเอื้อมเอื้อเกื้อกว้างขึ้นไปเรื่อยๆก็คือความรักที่มีมิติที่เจริญมิติที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นมิติที่สี่ ชุมชนและมิติที่ห้ามากขึ้นจากแค่กลุ่มหมู่แค่หมู่บ้านแค่กลุ่มแค่คณะแค่พรรคแค่อะไรแล้วออกไปสู่ชาติไปสู่รัฐ เป็นชาติชาตินิยมหรือรัฐนิยม เกื้อกว้างเห็นแก่รัฐเห็นแก่ชาติเห็นแก่ประชาชนในชาติเป็นความรักชาติอย่างชุมชนพันธอย่างชุมนุมพันธมิตรไปประท้วงทำเพื่อชาติเพื่อสังคมเพื่อรัฐ
เมื่อคืนเขาบอกเขาจัดงานขอให้ความรักท่วมท้นประเทศไทย
อย่างนี้เป็นความรักที่สูง
น่าจะเป็นชาตินิยม
นั่นแหละก็เป็นความรักที่ท่วมท้นประเทศไทยนี่เป็นมิติที่เท่าไหร่ล่ะ
ที่
ที่ห้าแล้ว เป็นความรักจริงๆขอให้มันมีความรู้สึกให้มีความเข้าใจให้มีเจตนาและให้มีความจริงของความรักอย่างนี้เถิด มนุษย์มีความจริงอันนี้มีความรู้สึกมีความเข้าใจแล้วก็ทำอันนี้แล้วก็เห็นว่ามันดีมันประเสริฐ ดีกว่าไปรักแคบๆแคบๆแต่ถ้ากว้างนี้แล้วปฏิบัติจริงมันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเราก็มีประโยชน์เราก็มีบุญ เห็นแคบๆแก่แคบๆมันไม่ได้เป็นบุญกว้างเลยนะมันไม่ได้เป็นประโยชน์กว้างเลยนะมีแต่กิเลสกว้างมันไม่ชำระกิเลสกิเลสมันเป็นก้อนกิเลสมันเป็นตัวกูของกูแคบ แต่เมื่อได้กระจายให้กิเลสลดแล้วก็ให้ความเผื่อแผ่เกื้อกว้างออกไป มันก็เป็นคุณค่า พอไปถึงระดับที่ห้าถึงชาตินิยม ถึงชาติถึงรัฐเนี่ยก็สูงขึ้นมิติที่หก เปิดรัฐเปิดชาติเป็นสากลเป็นจักรวาล ประเทศอื่นเราก็เอื้อเฟื้อเจือจานเอื้อมเอื้อเกื้อกว้างได้ถ้าเราไม่เตี้ยอุ้มค่อม ถ้าเราสามารถมีอัตตัญญุตาประมาณตนแล้วว่าโอ้เราช่วยได้ ช่วยประเทศนี้ก่อนประเทศนี้เรามีแรงเท่านี้ประเทศเล็กประเทศน้อยแต่เขาก็น่าช่วย มันควรช่วยวันนี้ไม่ต้องช่วยหรอกเขาเหลือเฟือเขายิ่งใหญ่เขาสมบูรณ์เขาอุดมสมบูรณ์เขาแข็งแรงเขามีความรู้ความสามารถ ไม่ต้องช่วยแล้วเขาเก่ง อันนี้มันขาดแคลนความรู้ความด้อยส่วนด้อยอะไรเราก็พิจารณาความด้อยความเฟ้อความเกินอะไรที่ควรช่วยเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์ เป็นวิชาเศรษฐศาสตร์ อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรควรที่จะ support supply อะไรที่ควรจะอุปทานควรจะเสริมควรจะสร้างให้เราก็สร้างก็ช่วย ความรักที่เกื้อกว้างออกไปอย่างนี้นะ เราก็จะสามารถที่จะ ถ้าจะเอาภาพนี่นะนี่เก็บภาพมาแล้วก็มีภาพเยอะแยะเลยจะให้คนเขาดูในขณะที่อาตมาบรรยายเนี่ยให้ภาพดูพวกนี้ประกอบคำบรรยายไปก็จะสวย อินเสิร์ตเข้ามาจะเห็นจะอะไรประกอบนะเพราะในโลกในสังคมนี่มีคนด้อยมีคนที่ขาดแคลนมีคนที่ตกต่ำ มีคนที่เดือดร้อนอะไรอะไรไม่มากที่เขาจะต้องได้รับการช่วยเหลือ ที่ได้รับการเกื้อกูล คุณดูเธอน่ะนมเขาน่ะมันมีนมน้ำนมไหมนั่นน่ะแม่ก็จะไหวไหมเนี่ยจะรอดไหมอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้นี่เขามีภูมิธรรมขนาดนั้นจริงๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆเขาเป็นแค่นั้นเขาได้แค่นั้นจริงๆยิ่งทุกวันนี้นี่โลกในโลกนี่จะมีคนชนิดที่กำลังเห็นตัวอย่างพวกนี้อยู่นี่เยอะ มาก แม้แต่สภาพสิ่งแวดล้อมหรือเหตุไปองค์ประกอบของสังคมของเขาเป็นอย่างนี้ แม้แต่เรื่องจิตวิญญาณเขาก็ขออภัยเถอะเขาก็ มันไม่ฉลาดมันโง่มันก็อะไรไป คิดไม่ออก สู้เดรัจฉานที่มันเลี้ยงชีวิตของมันรอดยังไม่ได้เลย พวกนี้ไม่เราปล่อยให้ตัวเองโทรมหากินไม่เป็นแล้วก็ผอมแห้งสุดท้ายก็ต้องตายเพราะมันไม่มีอะไรที่สมดุลที่จะมาเลี้ยงชีพยังชีพไปรอด ตาย นะนี่มีภาพนี้นี่เป็นภาพที่ได้ รางวัลพูลิเซอร์ ภาพนี้ อีแรงตัวหนึ่ง มาเฝ้าคอยเด็กที่ผอมกระหร่องเด็กที่มันไร้อาหารเด็กคนนี้อ่อนเพลียเต็มทีแล้ว คือแรงหรือสัตว์นี่มันก็มีเซนส์มีอะไรของมันรู้นะ มันก็มาคอยแล้วแรงนี่มันไม่กินสัตว์เป็น มันจะไม่ไปทำร้ายใครจะไปทำร้ายความที่มีชีวิตใด มันก็รอจนกว่า เด็กคนนี้จะตาย ตายเมื่อไรปั๊บมันถือว่าสุจริตแล้วมันจะกิน จริงอันนี้มันเป็นสัจจะเลย แรงนี่มันไม่กินของเป็น ตายแล้วมันถึงจะกินมันก็รอ ภาพนี้นี่คน ถ่ายนี่ได้รางวัล สุดท้ายคนถ่ายภาพนี้ฆ่าตัวตาย แกกิลตี้แก แกไม่ได้ช่วย แกเก็บภาพนี้ไปแกไม่ได้ช่วยเด็กคนนี้ตาย ตายแล้วแรงก็กิน แกก็เศร้าว่าภาพนี้มันหลอนชีวิตแกแกก็ทุกข์ทนหมดมาสุดท้ายแกฆ่าตัวตายยิงตัวตาย เนี่ยในช่างภาพคนนี้
ตายเพราะว่าเป็นความรักสากลนิยมหรือเปล่า
ถ้าความรักที่กว้างขึ้นมัน มีสำนึกมันได้คิดว่าแม่เรานี่ เอาแต่ประโยชน์ได้ผลได้ของตัวเอง นะเราก็ได้อันนี้เอาภาพมาขายได้ได้รับรางวัลได้ชื่อได้เสียงแต่ ไม่เห็นแก่มนุษย์ด้วยกัน มันใจดำแกก็ กีเตี้ยก็ นะมันจะปวดหัวใจแกทุกสุดท้ายแกไม่มีทางออก ไม่มีใครช่วยแกแกฆ่าตัวตาย นั่นนี่ก็เป็นเรื่องในสังคมเป็นนิทานเป็นเรื่องราวที่เกิดจริงเป็นจริงเพราะเรื่องจิตวิญญาณนี่ยิ่งใหญ่ ท่านนาย ช่างภาพคนนี้มาเจออาตมาอาตมาอาจจะคลายสงสัยแกก็คลี่คลายไม่ให้แกฆ่าตัวตายก็ได้
อาจจะมีคำถามถามว่าเอ๊ะแล้วคุณถ่ายภาพเสร็จแล้วคุณทำอะไรต่อหรือเปล่า
นั่นแหละ
เขาคง
นั่นแหละ
ท่านที่ฟังดูมันก็เข้าไปเลย
ไปเลยเขาไม่ดูดำดูดีเขาไม่เอาประโยชน์นั่นแหละอันนั้นแหละจุดพฤติกรรมที่เขาได้พลาดไปนั่นนะมันเป็นกิลตี้ของเขาเป็นความเจ็บปวดของเขาแต่ว่าเอ้ยถ้าเขาใจดำแต่เขาไม่เขา ควรที่จะช่วยเด็กคนนั้นนะไม่ต้องเห็นแก่แรงหรอกแรงมันก็ต้องหากินมันจนได้มันไม่ตายหรอกแต่เห็นแก่ชีวิตเด็กบ้างเถิดช่วยเด็กบ้าง นี่มันเป็นพฤติกรรมที่แกสำนึกไง นะนี่ก็ดีในความสำนึกอย่างนี้เป็นปิติที่สูงขึ้นแห่งความรักแล้วนะเอาละนี่อธิบายแทรก
แทรกนิด